แต่อย่าไปดราม่าใส่ใครนะครับคนดู อันนี้ผมเตือนแล้วนะว่า ดูให้เป็น story ที่สนุก อย่าไปดราม่าอย่าไปนู่นนี่นั่น หรืออย่าไปโวยวายและอย่าไปลำใส่กัน ดูให้เป็น story ที่สนุก ผมจะสรุป ให้ฟังอีกหนึ่งครั้งเกี่ยวกับ story นี้เผื่อบางคนเพิ่งเข้ามา story เนี่ยครับ ที่เราเล่นกับทองสุกไปมันเริ่มเรื่องจาก การที่ บิน ไปบอกเจ้าหญิง ว่า เห็นพี่บีซีอ่ะไปคุย กับคนนี้นะ มีคนบอกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ข่าวสารที่มันแปลไปให้กันอ่ะมันผิดพลาดในตรงนั้นนะครับ แล้วพี่บีซีเขามองว่าเฮ้ยทำไมต้องเอาไปพูดลับหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาเราไปพูดเสียหายด้วยแต่ ผมก็มองอีกมุมหนึ่งว่าจริงๆไอ้บินมันก็เป็นห่วงเจ้าหญิงแล้วมันก็แค่มาเตือน แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ย ก็ คุยกันได้ครับจริงๆมันคุยกันได้สุดท้ายมันคือเรียกไอ้บินมาบินมันก็ไม่ได้ไป
ลุงอยากรู้เรื่องราวอะครับลุง
อะไรนะ
อยากรู้เรื่องราวอ่ะ
เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังแป๊บนึงนะพี่ขอแป๊บนึงนะ ไปหาไดมอนด์ก่อนแป๊บนึงอะไปหาไดมอนด์ก่อน
เดมอนกำลังมา
คือ มันเป็นว่าพอเรื่องราวมันสาวมาจากตรงนั้นนะครับมันเกิดการเข้าใจผิดกันแล้วพี่บีซีปุ๊บ เดินมา ประกาศเรียกตอนนั้นยังไม่ได้ไป ประกาศเรียก2 ครั้งก็ยังไม่ได้ไปไอ้บินมันไม่เห็นครั้งแรกแต่ครั้งสองเนี่ยมันเห็น แต่คือยังไม่ทันอะไรเลยนะ ผมยืนอยู่ตรงนี้เลยตรงที่เดิมเลย ทองสุกมา แทง สุดท้ายแทงไอ้บินเอาไอ้บินไปห่อ ที่เลเวลและกฎหมาย มันก็เป็นเรื่องราวให้เกิด story นี้ขึ้นมา แต่จริงๆเจ้าหญิงห้ามไว้แล้วนะเจ้าหญิงมาบอกกับเราว่าห้ามพี่บีซีไว้แล้วว่า อย่าใจร้อนให้ใจเย็นๆไปคุยกันก่อน แต่พอแบบมันใจร้อนไปแล้วครับคนเรามันใจร้อนไปแล้วพอมันใจร้อนไปแล้วมันก็ อย่างที่เห็นเลยครับตามทำให้ story เราเล่นกันไป5 วันแล้วมูลค่าที่เสียหายค่อนข้างเยอะครับ พอจบ story ครับทุกคนก็อ่ะ enjoy ปกติแล้วได้ทำการคุยกันขอโทษขอโพยกันทุกๆอย่างขอโทษขอโพยทุกอย่างเลย ตอนนี้ พอขอโทษขอโพยเสร็จทุกคนโอเคให้อภัย enjoy happy ยังไม่ทันอะไรเจ้าหญิงมากับพี่บีซีแล้วทำให้คนในแก๊งเห็น ว่าเฮ้ยโหเพิ่งจบ story ไปอุ้มเราเพื่ออุ้มเพื่อนเราไป12เพิ่งมาทำร้ายครอบครัวเพิ่งมาทำร้ายแก๊งเราไปอย่างเงี้ยแล้วไปนั่งคู่กันเลยนะตอนนั้นอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เกิดว่าแบบ เฮ้ยคุณยังอย่าเพิ่งทำอย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือมันปุบปับเร็วเกินไป มันแบบปุบปับเร็วเกินไป มันก็เลยทำให้ เกิดความไม่โอเค สุดท้ายวันนั้นผมก็เรียกเจ้าหญิงคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว ถามว่าผมใจร้ายไหมผมใจร้ายเลยนะ ผม ก็พูดประมาณแบบว่าเจ้าหญิงก็แบบถ้าเจ้าหญิงแบบ เลือกแก๊งอ่ะเจ้าหญิงอาจจะต้องเลิกกับเขานะ แต่ถ้าเจ้าหญิงเลือกเขาเจ้าหญิงอาจจะต้องออกจากแก๊ง มันเป็นอะไรที่แบบโอ้โห แม่งทรมานมาก กับคำที่มันต้องเลือกอะไรแบบเนี้ยผมบอกเลยมันทรมานมากเจ้าหญิงร้องไห้หนักมากผมโคตรสงสารเจ้าหญิงเลยครับ ผมโคตรสงสารเจ้าหญิงแล้วสุดท้ายปุ๊บ คุยกับเจ้าหญิงเป็นชั่วโมงเลย สุดท้ายเจ้าหญิงไปหาพี่บีซีแล้วก็ไปบอกเลิกพี่บีซี แล้วพี่บีซีก็โทรกลับมาหาผม เฮ้ยบอกฟอร์ดมันเป็นเรื่องราวมันเป็นยังไงทำไมมันถึงแบบได้เกิดอะไรอย่างนี้ขึ้นผมก็เลยไปอธิบายให้เขาฟัง <coughs> ว่าผมไม่ได้อยากทำอย่างนี้เลย บอกว่าพี่บีซีไม่น่าใจร้อนนะครับวันนั้นน่ะถ้าเราคุยกันดีๆอะไรเงี้ยแต่เขาก็ว่ามากลับมาหายบินว่าไอ้บินมันเคยรู้สึกผิดบ้างไหมอะไรเงี้ย แต่ผมอ่ะก็ถามบินตลอดผมเพราะผมต้องเชื่อคนในแก๊งไง ผมก็ถามบินตลอดแต่บินมันก็บอกว่า ผม มีคนบอกมาผมโทรไปหาอะไรเงี้ยผมก็เลยมาเตือนเจ้าหญิง ใช่เจ้าหญิงไม่ได้ผิดนะพี่แชทเจ้าหญิงไม่ได้ผิดนะครับ คือบินมันก็เป็นห่วงเรื่องนี้มันเรื่องเข้าใจผิดดูนี่นั่นกันมันเลยทำให้ส่งผลมาถึงตอนนี้ แล้ว พอผมไปคุยกับเจ้าหญิงวันนั้นอ่ะผมก็ไม่ได้รับปากว่าผมจะไม่เอาออกหรืออะไรนะแต่ผมก็บอกโอเคครับพี่บีซีฝากดูเจ้าหญิงด้วย หลังจากนั้นมาผมก็ ทำงาน มาปกติเลย ทำงานมาปกติในทุกๆวัน พอเสร็จแล้ว ผมอะติดอยู่ในใจตลอดนะว่าผมจะเอายังไงดี ตั้งแต่วันที่ตีจบมาจนถึงวันนี้ผมจะติดอยู่ว่ากูจะเอาไงดีวะ ให้เรื่องนี้แม่งลงเอยที่สุด สุดท้ายแม่งไม่มีทางออกจริงๆครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งการที่ให้พี่บีซีมาขอโทษในการที่มาทำแล้วก็เขาบอกเขาปัดตกไปเลยผมคิดอยู่แล้วครับว่าเขาต้องปัดตกไปเลย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับว่าเขาปัดตกเลยเขาบอกปัดตกไปเลยเรื่องนั้น พอมาถึง วันนี้ผมก็เลยเรียกประชุมเรียกทุกคนประชุม ผมบอกทุกคนวันนี้นะเอาจริงๆผมบอกทุกคนวันนี้นะผมบอกกันนะทุกคนรู้เมื่อตอนเที่ยง ผมพูดเรื่องราวเพราะว่าเรื่อง ผมพยายามคิดแล้วผมหนัก หัวมากครับไม่รู้ว่าจะเอาไงก็เลยคิดหาทางออกนู่นนี่นั่นกัน มันก็มีวิธีหนึ่งที่ทำให้เจ้าหญิงอ่ะไม่ต้องออก ก็คือเหมือนพี่บีซี แสดงความรับผิดชอบออกมาโดยการแบบมาขอโทษว่าแบบว่าผมรู้สึกผิดที่ผมใจร้อนไปในวันนั้นน่ะน่าจะใจเย็นกว่านี้แต่พอผมเสนออันนี้ไปปุ๊บมันเกิดการปัดตกทันทีแล้วผมก็รู้แล้วมาแน่ มาแน่ๆมาแน่นอน พอปัดตกไปปุ๊บผมก็เลยพูดอธิบายว่าผมไม่ได้อยากเอามาเป็น story นู่นนี่นั่นที่ผมอธิบายไป ผมก็ลำบากใจที่ผมต้องเอาเจ้าหญิงออกนะผมลำบากใจมาก แต่ผมก็รู้สึกว่า คนในแก๊งผมคนนึงอ่ะหรือเพื่อนผมคนนึงเนี่ย มีความรักอ่ะ แล้วผมต้องอยู่ๆแบบ อยู่ๆต้องแบบ โดนสั่งให้เลิกอ่ะ ทั้งที่มันรักไปแล้วอ่ะ มันลำบากใจมากครับ ลำบากใจจริงๆ ในการที่อยู่ๆเราจะไปสั่งให้เขาเลิกเลยอ่ะผมก็ดูว่าใจร้าย
เดี๋ยวซ่อมรถให้นะครับลุง
แต่สุดท้ายแล้วผมก็มองว่า เจ้าหญิงก็รักแก๊ง คนในแก๊งก็รักเจ้าหญิง อีกอย่างถ้าคนในแก๊งถ้าจะบอกว่าคนในแก๊งไม่รักเจ้าหญิงวันนั้นคนในแก๊งคงไม่ออกไปปกป้องเจ้าหญิงแล้วครับวันที่มีเรื่องกัน เพราะมันเป็นเรื่องของแก๊ง ผมก็เลย
น้องพี่ซ่อมรถให้ลุงก่อน
มองว่างั้น เราเอาให้เจ้าหญิงอะ
เรียบร้อยปะ
ลุงชื่ออะไรนะ
ไปอยู่
ลุงชื่อไรฟอร์ดลุงไรฟอร์ด
เราให้เจ้าหญิงอะ ไปอยู่กับพี่บีซีดีกว่าแล้วให้พี่บีซีดูแล อย่างน้อยแก๊งยังอยู่ตรงนี้ ยังเป็นครอบครัวเป็นแก๊งกันได้
เข้าดาร์กด้วยดักแชทอะพี่ส่งไปให้
ถ้าผมต้องให้คนสองคนเลิกกันอ่ะเขาไม่ได้คุยกันแน่นอน
ส่งดาร์กให้
ผมก็เลยเลือกว่าเอาให้ไม่อยากทำให้คนสองคนเลิกกันเอาเจ้าหญิง ให้ไปอยู่กับพี่บีซีดีกว่าให้เขา คบกันต่อ
ใครครับพี่
แล้วพอเสร็จแล้ว วันหนึ่ง ผมมองว่าถ้าเจ้าหญิงอยากกลับมาผมยินดีต้อนรับ แต่ณวันเนี้ย ด้วยความที่มันเป็นแบบเนี้ย มันอาจจะต้อง ดำเนินเรื่องให้มันเป็นแบบนี้ไป เพราะผมจะไม่เห็นใจคนในแก๊งผมเลยไม่ได้เพราะภาพที่มันออกมามันเห็นอยู่ตรงหน้าอะไรเงี้ยว่าเรื่องราวที่ไปเกิดขึ้นเพิ่งทำร้ายคนในแก๊งเราเพิ่งตีคนในแก๊งเรา เพิ่งเอาคนในแก๊งเราไป มันก็เลยทำให้ คิดได้หลายแง่ถ้าวันนั้นเขาใจเย็นเรื่องนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น สุดท้ายแล้วคนที่เครียดที่สุดอะผมบอกเลยว่าเจ้าหญิงครับ แต่คนที่ลำบากใจนี่แม่งคือผม แล้วก็แก๊ง ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นครับ แต่พอมันเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็ต้องไปต่อครับ เครียดไหมเครียดโคตรเครียดเลย พอไปบอกปุ๊บผมรู้เลยแบบว่าเขาใจร้อน ในการโทรกลับมาว่าแบบงั้นไปเอาเจ้าหญิงออกเลย ผมคิดว่าถ้าเจ้าหญิงเข้ามาแล้วไปออกเนี่ย รอดูได้เลยครับ มี story แน่นอน แต่อย่าไปดราม่าใส่ใครนะครับคนดูอันนี้ผมเตือนแล้วนะว่า ดูให้เป็น story ที่สนุกอย่าไปดราม่าอย่าไปนู่นนี่นั่นหรืออย่าไปโวยวายและอย่าไปลำใส่กันดูให้เป็น story ที่สนุก เรื่องราวมันกำลังเข้มข้นครับ รอบนี้ถ้ามีการตีกันอีกผมบอกเลยโอ้โหแม่ง บ้าบอแน่นอน